ยืดได้ถึง 3 เมตรนะครับ ไม่ว่าจะที่สูงๆนะครับ ก็ยืดถึงได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันเป็นนะครับ3 ใน 1 ตัวนี้นะ ตัดได้ หนีบได้ แล้วก็เลื่อยได้ ตัวนี้ เวลาเราตัดมันก็จะหนีบไปให้ในตัว อย่างเช่นผลไม้อยู่ที่สูงๆนะครับ ถ้าเราตัดกิ่งมันก็จะร่วง แต่ตัวนี้ตัดเสร็จแล้วมันก็จะหนีบมาให้เลยนะครับไว้เก็บเกี่ยวผลไม้ในที่สูงๆได้ ยืดได้สูงถึง 3 เมตรนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ยืดก็อยู่ประมาณ1เมตร80นะครับ กรรไกรตัดกิ่งไม้ที่สามารถตัดได้หนีบได้แล้วก็เลื่อยได้นะครับ มีที่จับแบบสไลด์ด้วย ง่ายๆนะครับ แบบนี้เลยนะ อย่างนี้ได้ ในตะกร้านี้นะ ผมปักไว้ให้แล้วนะครับ จิ้มสินค้าในตะกร้านี้ได้เลยนะครับ